ถ้าเราใส่ใจ3เรื่องสำคัญนี้ครับจะช่วยให้เราผ่อนคลายและเครียดน้อยลง จะมีเรื่องอะไรกันบ้างติดตามฟังในอาหารสมองตอนนี้ครับ เรื่องสำคัญเรื่องแรกครับก็คือเวลา อย่าโทษเวลาแต่ให้เลือกใช้มันอย่างชาญฉลาด หากรู้สึกว่าช่วงนี้เรารู้สึกเครียดมากกว่าปกติลองสำรวจตัวเองดูครับว่าเวลาของเราถูกใช้ไปกับอะไรบ้าง เราต้องเลิกโทษเวลาครับและหันไปสนใจสิ่งที่เราควรใส่ใจมากที่สุดก็คือการเลือกใช้เวลาของเรา หากเราไม่ปรับพฤติกรรมการใช้เวลามีเวลาเท่าไหร่ก็ไม่เคยจะพอเราจะมัวอยู่กับสิ่งที่ไม่สำคัญเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น บางคนใช้เวลาไปกับการตอบแชทที่ไม่จำเป็นบางคนเผลอหมดพลังไปกับการประชุมที่ยืดเยื้อไม่สร้างสรรค์อะไรบางคนฝืนทำงานดึกดื่นทุกคืนทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองนั้นหัวไม่แล่นแล้วและบางคนก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพยายามเป็นที่ยอมรับแทนที่จะใช้เวลาเพื่อทำสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา หากเป็นแบบนั้นก็ไม่แปลกครับที่เราจะเหนื่อยและรู้สึกเครียดเราไม่ได้ขาดเวลาแต่เรากำลังหลงทางในวิธีที่เราใช้เวลาต่างหาก และการเลือกใช้เวลาในชีวิตของเรามันไม่ใช่แค่ว่าฉันจะแบ่งเวลาเท่านั้นเท่านี้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามตารางเวลาของฉันเท่านั้นแต่เราต้องคำนึงถึงเรื่องของระดับพลังงานในตัวของเราเองด้วย มันจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่สองครับที่เราต้องใส่ใจก็คือพลังงานของเรา บริหารเวลาดีแล้วเราต้องรู้จักบริหารพลังงานของตัวเราเองด้วย พลังงานในที่นี้คือการรู้จักตัวเองว่าช่วงเวลาไหนที่เรามีความแอคทีฟหรือตื่นตัวมากที่สุดช่วงเวลาไหนที่เราสามารถมีสมาธิจดจ่อทำกับสิ่งที่ต้องทำได้ดีที่สุดหรือตอนไหนที่เรารู้สึกไม่โอเคหรือรู้สึกอ่อนล้าเราก็ไม่ควรฝืนให้ตัวเองทำอะไร โดยปกติครับพลังงานของเราในแต่ละวันจะมีอยู่3โซนแบ่งง่ายๆออกเป็น3แบบ3สีครับที่แต่ละสีเราจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปได้แก่สีเขียวคือพื้นที่ที่เรามีพลังงานเต็มที่ตื่นตัวมีสมาธิจดจ่อดีสุดๆจัดมาเดี๋ยวพี่รับจบ โซนที่2คือสีเหลืองครับคือช่วงที่เราเหลือพลังงานปานกลางพอได้นะพอได้เริ่มซึมนิดๆและสีแดงครับคือช่วงที่เราเหลือพลังงานน้อยที่สุดแบบงัวเงียเพลียแล้วนะสมาธิไม่มีจิตไม่มีใจทำอะไรเลยเหมือนแบตใกล้จะหมดละฝืนทำก็จะออกมาไม่ดี หน้าที่ของเราในแต่ละวันจึงต้องค้นหาว่าในแต่ละช่วงของทุกๆวันเราเป็นคนแบตเต็มตอนไหนและตอนไหนที่แบตของเราใกล้จะหมด บางคนมีพื้นที่สีเขียวมีแบตเต็มมีสมาธิดีทำอะไรได้ดีในตอนช่วงเช้าหรือบางคนอาจจะเป็นตอนช่วงเย็นบางคนแบตเริ่มหมดตอนเที่ยงหรือบางคนกลับมีแบตอีกครั้งหนึ่งตอนกลางคืน คนเรามีช่วงเวลาที่ใช้พลังงานได้ดีแตกต่างกันไปเราจึงต้องรู้จักตัวเองว่าช่วงไหนของวันเราเหมาะที่จะทำเรื่องสำคัญ หรือบางวันคนเราอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเช่นมีเรื่องกลุ้มใจให้คิดวันนี้เจอปัญหาหนักเราก็ต้องดูไปเป็นวันต่อวันด้วยว่าวันนี้เรารู้สึกยังไงเรามีพลังงานทำสิ่งต่างๆมากแค่ไหนกันนะ พูดง่ายๆก็คือเมื่อเรารู้จักระดับพลังงานของตัวเองในแต่ละวันมันก็จะทำให้เรานั้นเลือกที่จะไม่ฝืนตัวเองให้ต้องทำสิ่งต่างๆหรือมันเป็นการรู้เท่าทันว่าวันนี้เราไม่โอเคแล้วเราก็สามารถปรับแผนการในชีวิตประจำวันตามระดับพลังงานของเราได้ หรือคนที่มีอายุมากขึ้นใช่ไหมครับแค่นั่งนานๆก็ปวดหลังปวดไหล่แค่อดนอนก็เริ่มป่วยเราก็ต้องรู้ว่าพลังงานของเราเนี่ยเป็นยังไง หลายคนเข้าใจว่าแค่ฉันจัดตารางเวลาดีๆชีวิตก็จะลงตัว ส่วนมากเราบริหารเวลากันได้เก่งอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เราไม่ค่อยเข้าใจพลังงานของตัวเองผลก็คือเราอาจจะเอางานที่สำคัญไปทำตอนเหนื่อยบังคับตัวเองให้จดจ่อในช่วงที่เราใจลอยไม่มีสมาธิหรือฝืนร่างกายฝืนสมองตอนที่เรารู้สึกไม่โอเคฝืนทำสิ่งต่างๆเกินกำลังของตัวเองเพราะอาจจะรู้สึกผิดที่ทำอะไรไม่ได้เลยในวันนี้หรือรู้สึกผิดว่าทำได้ไม่เหมือนก่อน หรือยิ่งไปกว่านั้นก็คือการที่เราฝืนอาจจะทำให้เราเผลอเหวี่ยงเผลอวีนเผลออารมณ์เสียใส่คนอื่นได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจต่อคนรอบข้างและตัวเราเองด้วย ดังนั้นครับดูแลพลังงานในร่างกายและจิตใจของเราให้ดีนะครับมันสังเกตว่าตอนนี้เราโอเคไหมนะแบตของเราเต็มหรือแบตของเราเหลือน้อยสภาพจิตใจเป็นยังไง เพราะยิ่งหากสภาพจิตใจย่ำแย่ ทำอะไรออกมาก็คงไม่ดีแน่ๆถ้าเรารู้ทันพลังงานร่างกายและจิตใจของตัวเองเราจะเลือกใช้มันได้ดีขึ้นเลือกใช้มันให้เหมาะสมกับความรู้สึกและสภาวะจิตใจของเราส่งผลทำให้เรานั้นเครียดน้อยลงมีความสุขมากขึ้นและความสุขนั้นก็จะถูกส่งต่อไปยังคนรอบข้างที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วย และเมื่อเรารู้จักบริหารเวลาที่มีบริหารพลังงานในร่างกายและจิตใจของเราแล้วครับ ต่อไปสิ่งสำคัญอย่างที่3ที่เราต้องใส่ใจก็คือการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆที่เราจะทำในแต่ละวันจัดลำดับความสำคัญให้มันอยู่ในช่วงที่เหมาะสมกับพลังงานของเราการเลือกที่จะปฏิเสธบางอย่างการไม่ทำบางอย่างคือทักษะที่สำคัญที่สุดของคนที่อยากใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย สิ่งนี้ครับมันไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจแต่คือการรู้เท่าทันว่าเรามีพลังงานจำกัดนะแล้วเราจำเป็นต้องคัดเลือกว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญและอะไรในตอนนี้ควรปล่อยให้มันผ่านไปก่อนและหันมาใส่ใจสิ่งที่เราควบคุมได้ไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น มีงานสำคัญที่ต้องใช้ความคิดใช้สมอง เราก็จัดสิ่งเหล่านั้นเอาไปทำในเวลาสีเขียวของเรา สิ่งใดสำคัญที่สุดที่ต้องทำ ทำให้เสร็จก่อน ต่อมาเวลาสีเหลือง เราอาจจะเอางานสำคัญรองลงมา เช่นประชุมประจำเดือน วางแผนซื้อของจุกจิกในบ้าน การพูดคุยเนื้อหาทั่วไป การวางแผนท่องเที่ยวเป็นต้น และเวลาโซนสีแดงก็เอาไปทำสิ่งที่เราไม่ต้องใช้พลังสมาธิ หรือใช้สมองเยอะ หรือเรื่องที่มันไม่ได้สำคัญ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราทำแล้วทำให้เราผ่อนคลายจากการที่ต้องใช้พลังงานเยอะ เช่น ใช้เวลานี้ไปกับการออกกำลังกาย ดูหนังเบาสมอง ฟังเพลงเพื่อผ่อนคลายเป็นต้น การเลือกจัดลำดับความสำคัญ การรู้จักตอบปฏิเสธครับ มันก็จะทำให้วันของเรานั้นเบาขึ้นได้ เราก็จะไม่ใช้เวลาแบบพันกันมั่วไปหมด ไม่คำนึงไม่ใส่ใจว่าเวลานั้นควรทำสิ่งสำคัญหรือเปล่า สิ่งนี้ควรรอก่อนหรือเปล่า สิ่งนี้เราต้องทำก่อนหรือหลัง หากเราไม่รู้จักการจัดลำดับความสำคัญ มันก็จะกลายเป็นความกดดันไปซะทุกเรื่อง และความเครียดก็จะวนไปวนมาไม่รู้จบ สุดท้ายนี้ครับลองถามตัวเองว่าอะไรบ้างที่เอาเวลาของเราไปโดยไม่สมควร อะไรบ้างคือสิ่งที่เราต้องใช้เวลาให้ความสำคัญมันมากขึ้น อะไรบ้างที่ทำให้เรากำลังเสียเวลา ใครบ้างที่เราควรพบปะ ใครบ้างที่เราควรตัดออกไปจากชีวิตซะ หรือการกระทำใดบ้างที่เราต้องทบทวนใหม่ เมื่อใส่ใจการใช้เวลาการบริหารพลังงานของตัวเอง และการจัดลำดับความสำคัญ ก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นในระยะยาวด้วยนะครับ เรื่องเล็กๆ3เรื่องนี้ครับ มันจะช่วยทำให้เรานั้นผ่อนคลายและเครียดน้อยลงได้ เราไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องถึงขั้นเข้มงวดมากเกินไป แค่ใส่ใจว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร และต้องการจะทำอะไร เพราะถ้าหากทุกๆวันเราได้เลือกทำสิ่งสำคัญด้วยความรู้สึกดีก่อนเสมอ มันก็จะไม่ค่อยมีความกังวลใจว่าเราจะเสียเวลาไปโดยไม่ได้ทำเรื่องสำคัญเลย ก็ลองปรับใช้กันดูนะครับคุณฟังครับ แล้วทุกๆวันของเราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ The BookTeller นะครับ ชอบกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกัน และถ้าหากคุณคือคนที่รักและชอบการพัฒนาตัวเอง เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ